สวัสดีก่อนพลอย <laughs> ตอนนี้แพรกับพลอยนะคะ อยู่ที่ภูเก็ตแฟนตาซี เป็นที่ทำงานเก่านะคะ สวยไหม แล้วเดี๋ยวแพรจะวนดูแบบเขาเรียกอะไรโต๊ะจีนโต๊ะจีน ชิง ก็วันนี้ พูดง่ายคือพลอยกับแพรก็มาเหมือนมา เอ่อ อะไรอะแพรนึกออกแต่ภาษาใต้อะ
มาเยี่ยม
อืมมาเยี่ยมเพราะว่าเรารู้สึกคิดถึงสถานที่ทำงานเก่าของเรา สวยมากเราเมื่อก่อนแพรเป็นช่างภาพที่นี่ ส่วนพลอยเป็น
ตำนานแห่งมหัศจรรย์
กำกับเวที
เจ้าหน้าที่ฝ่ายกำกับเวที
เจ้าหน้าที่ฝ่ายกำกับเวทีนะคะ ก็
เอ้ยไม่ใช่กำกับเวทีเจ้าหน้าที่ฝ่ายกิจกรรมพิเศษ
เฮ้ย
เอางงละ
คือมันก็ประมาณแบบกำกับอะไรเนี่ยแหละนะคะ ประมาณนั้น สวยไหม มีโอกาสมาเที่ยวนะที่จังหวัดภูเก็ต ภูเก็ตแฟนตาซี เดี๋ยวไว้วันหนึ่งถ้าเกิดแพรไปเที่ยวอีกที่หนึ่งที่เอ่อสยามนิรมิตสวยเหมือนกัน
ご来場の皆様、
จะถ่ายให้ดูนะ ดูสิว
まもなく王国のファンタジーショーが開演になりますので、どうぞゾーゴの宮殿劇場までご来場の上、ガマラ王国のミステリーとマジックをご体験ください。
โอเคเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวตรงจุดอื่นแล้วเดี๋ยวเราโอ้ยช้าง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 ตัวเบ้อเร่อเลย
존경하 는 고객 여 러분, 왕 국의 판타지가 곧 시작됩니다.
เห็นเปล่าเมื่อก่อนแพรก็เคยทำงานอยู่แถวเนี้ยแบบ
코끼 리 궁전 극 장으로 입장 하 셔 서
ถ่ายรูปช้างถ่ายรูปเสือ
카말라의 마법과 신 화, 신비를 경험하세요.
ถ่ายรูปนักแสดง ถ่ายรูปนก งูอะไรอย่างเงี้ยเยอะเยอะมากๆ เราจะไปแล้ว
Fantasy of a Kingdom show is about to begin.